สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโครงการแล้วนะคะ โครงการของเราจะอยู่ฝั่งด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็ก่อนที่อันนี้จะเป็นโครงการพนาสนปาร์ควิว1นะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอยน้ำตกกระทู้นี่ค่ะ ก็คือถัด กันเพียงนิดเดียวเองค่ะ เป็นซอยถัดกันเองนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ตอบโจทย์ เป็นแบบทำเลธรรมชาตินะคะ แล้วเห็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะ โอ้โหพลาดไม่ได้เลยกันนะคะ กับที่บ้านหลังนี้ค่ะพนาสนปาร์ควิว1นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าโครงการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปเดี๋ยวเราอธิบายรายละเอียดก่อนนะคะ ถ้าตรงมาจากฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเรามาจากฝั่งนู้นนะคะ เราก็นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะ โครงการนี้ค่ะ มันจะติดถนนใหญ่นะคะ แล้วก็คมนาคมสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ใกล้น้ำตกกระทู้ค่ะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ จะเห็นว่าจะเป็นเห็นวิวภูเขานะคะ พื้นที่สีเขียวเยอะมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นนี่ค่ะ หน้าโครงการของเรานะคะ ก็ติดถนนสายหลักนะคะ เป็นถนนวิชิตสงครามนะคะ ถ้าเรามาจากบริเวณแยกสี่กอฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ บริเวณแยกสี่กอมุ่งหน้าไปสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบนะคะ ของกระทู้นะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงที่พนาสนปาร์ควิว1ที่รถกำลังออกมานี่นะคะ ก็คือเป็นโครงการของเรานะคะ ก็โครงการอยู่ห่างจากแยกสี่กอนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากไปห้างสรรพสินค้านะคะ ก็สามารถเดินทางไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะคะ หรือว่านะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่สำคัญเช่นที่ว่าการอำเภอกระทู้หรือว่าโรงพยาบาลศรีโรจน์ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นแหล่งชุมชนล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ คือคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ กับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็เป็นบ้านนะคะ1ชั้นนะคะ บ้านเดี่ยว1ชั้นนะคะ แล้วก็มีพื้นยกสูงขึ้นมานะคะ เมตรกว่าๆน่าจะประมาณ 1.5 เมตรนะคะ แล้วก็นะคะ พื้นที่ด้านในค่ะ กว้างขวางแล้วก็ประดับด้วย เป็นดาวไลท์นะคะ ปูกระเบื้องนะคะ แล้วก็สามารถทำสวนปลูกสวนได้ฝั่งซ้ายขวาของพื้นที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบริเวณโครงการกันนะคะ เดี๋ยวเราขอกลับรถก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็หน้าโครงการก็จะมีเซเว่นนะคะ นี่เซเว่นอยู่ข้างหน้าฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะคะ ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเราก็นะคะ จะต้องยูเทิร์นนะคะ เดี๋ยวเราต้องยูเทิร์นนะคะ เพราะว่าโครงการอยู่ด้านขวามือนี่เองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแยกนี้จะยูเทิร์นได้ไหม เดี๋ยวเราลองยูก่อน เออยูได้ยูได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะยูเทิร์นมาโครงการนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะหน้าโครงการของเรานะคะพนาสนปาร์ควิว1นะคะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นตามรถบรรทุกนี่นะคะ นี่ค่ะ ตามรถไอ รถคันนี้ค่ะ ขออนุญาตยูเทิร์นนะคะ เดี๋ยวนะ ยูเทิร์นก่อน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกกระทู้ค่ะ เห็นไหม แล้วก็นะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือเราก็จะเป็นโครงการแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหน้าโครงการนะคะ พนาสนปาร์ควิวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายด้านเข้าไปด้านในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้อมรปภนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีสวนต้นไม้เยอะค่ะ แล้วก็จะเห็นไหม เห็นภูเขานะคะ แล้วก็พื้นที่สีเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ มีพื้นที่สีเขียวปลูกต้นเฟื่องฟ้าสวยมากเลยแต่บ้านใครเนี่ย อันนี้ไม่ใช่บ้านหลังที่เราขายนะคะ จะเป็นบ้านหลังด้านประมาณกลางๆนะคะ นี่นะคะ คือบ้านนี่คุ้มค่าสุดๆนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยหรือว่าอยู่พักผ่อนตากอากาศแบบนี้นะคะ โอ้โห พลาดไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือทำเลทองสุดๆ แล้วก็ เป็นแหล่งชุมชนนะคะ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอีกนะคะ นี่ค่ะ แล้วในโครงการมีต้นไม้เยอะมากๆนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนที่เรา อันนี้คือทางที่เราจะไปหน้าบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนกับเราจะขึ้นเขาเลยนะ แต่ไม่ใช่นะคะ คือในโครงการก็ประมาณ เชิงเขานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกๆ ครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านหรือออกบ้านก็จะเห็นวิวภูเขาแบบเต็มเต็มตาแบบนี้เลยนะคะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะคะ กับบ้านหลังนี้ใครพลาดไปนี่ถือว่าพลาดสุดๆไปในชีวิตแล้วนะคะ คือเดี๋ยวปูเป้อัพโหลดคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยู่ใน YouTube นะคะ KRK Property นะคะ แล้วใครสนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะโทรเข้ามาเบอร์ 0909897810 จำนวนจำกัด อันนี้ค่ะก็จะเป็นบริเวณนะคะ บริเวณเพื่อนบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้นะคะ เรา เดี๋ยวก่อนแพนกล้องก่อน เมื่อกี้เรามาจากทางหน้าหมู่บ้านฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังตรงเข้ามานะคะ บ้านเรานะคะก็จะเป็นบ้าน ถัดจากรั้วสีขาวนี้ไปนะคะ ถัดจากรั้วสีขาวนี้ไปหลังเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถหน้าบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ บ้านสวยค่ะ แถวนี้บ้านสวยมากๆเลยนะคะ มีทั้งบ้านชั้นเดียว2ชั้นนะคะ แต่ว่าชั้นเดียวยกสูงก็มีแต่บ้านหลังนี้นะคะ คือคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ซื้อบ้านชั้นเดียวเหมือนอารมณ์ซื้อบ้าน2ชั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบ้านสี น้ำตาลอิฐนี้นะคะ นี่ค่ะ บ้านนี้เลยนะคะ ถ้าอยากเห็นตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวปูเป้อัพโหลดคลิปวิดีโออีกอันนึงนะคะที่เราไลฟ์นะคะ จากภายในบ้านไปนะคะ ว่าบ้านจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในโครงการค่ะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านสวยๆนะคะ ล้อมรอบบ้านเราด้วยนะคะ คือบ้านเราก็สวยแล้วบ้านเพื่อนบ้านก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่บนภูเขานะคะ ไม่เชิงว่าบนนะคะ คืออยู่เชิงอยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะ คือวิวภูเขาได้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเพื่อนบ้านน่าอยู่นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนะคะ น้ำตกกระทู้นะคะ โครงการพนาสนปาร์ควิว1ค่ะ สนใจโทรเข้ามาเบอร์ 0909897810 นี่จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ บ้านหลังใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีต้นไม้นะคะ เยอะมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวปูเป้ขอจบไลฟ์นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จบไปกับบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ